อัปเดตราคาข้าวครับสหกรณ์การเกษตรอำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ผมข้าวกองใหญ่โอ้กองอย่างใหญ่เลยฮะ กองใหญ่น้องพลอย ข้าวก็ราคาลงนะครับฝนตก5วันติดกันก็ราคาลงแล้ว วันนี้วันที่18รอบเย็นครับ ข้าวกองใหญ่ ข้าวสหกรณ์การเกษตรเนาะรับซื้อ นี่มา6 โมงเย็นแล้วแหละก็มาดู ราคาข้าว หมดแล้วครับรอบเย็นก็อู้กองใหญ่นะผมกองอย่างใหญ่เลยเนี่ยสูงเท่าหลังคาแล้ว ข้าวสหกรณ์การเกษตรอำเภอขวาวสิรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับผม ข้าวหอมมะลิ ขอข้าวหนักครับผมขอ105ข้าวหนัก ข้าวหอมมะลิผมราคาลงแล้วเด้อพี่น้องเลย อัปเดตวันนี้เหลือ10กว่าบาทแล้วครับผมเหลือ10 บาทเนาะ ข้าวไม่สวยก็ไม่รับซื้อครับผม ข้าวปนข้าวผสม มา จากก่อนการเกษตรอำเภอขวาวสิรินทร์เหลือ10กว่าบาทครับผม10 บาทแล้ว ราคาตกแล้วครับ ข้าวหอมมะลิ